มาเบิ่งเนาะ พี่น้องพี่น้องนี่มาเบิ่งพ่อใหญ่หารถเข็นนี่ นี่รถเข็นอยู่นี่มื้อนี้หารถเข็นบ่เห็นอีกแล้วนี่ ห่าน นี่นี่นี่รถเข็นหัน โอ้ยตายเลยเจ้า นี่นะเอามาจอดไว้เองนี่นะ <laughs> มันเป็นแนวไหนดิเอามาจอดไว้เองนี่ รอบนั้นก็ใช้ย่างนี่รอบนี้ก็ รถเข็นนี่เอาเบิ้งนี่ พุ่นย่างไปพุ่น ไปหาโศกช่วยนั่น โอ้ยพ่อใหญ่ อืมช่วยนี่ตา โอ้ยเนาะ ตายเลยบาด คนรถเมื่อยเนาะ <laughs> นี่ช่วยนี่ช่วยนี่ โอ้ตายเลย <laughs> นักแห้งเลยนี่ ลืมหัวรถเข็นว่าแล้วรถยางไปใช้ไปจักว่ายางไปหารถเข็นว่ามาเลยโอ้ ลืมรถเข็นอีก โอ้ยตายแล้วพุ่นยางไปหอดพุ่น ยางไปถึงหน้าบ้านตัวอย่างสามชั้นเลย เออไปตามหารถเข็นแต่ซอยนี้เขาไม่เข้ามาดู ไปดูซอยข้างหน้า โอ้ยตายแล้วพ่อใหญ่ รอบนั้นรอบนั้นสายยาง
เดี๋ยวเข็นอีกอะ
เออรอบนี้รถเข็นอีกนี่จอดซอยเดียวนี่ลืม
วันวันก่อนเรื่อง
โอ้ยตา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 ย